ฟอร์ดไม่เคยหยุดพัฒนาและนำสิ่งใหม่ๆมาให้กับตลาดรถกระบะอยู่เสมอ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ Ford นำเสนอสิ่งใหม่ให้กับลูกค้าชาวไทยค่ะ และที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือ Ford Ranger XLS ใหม่ กระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ รุ่นเริ่มต้นจากตระกูล Ford Ranger ที่มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกใหม่ที่ดูแกร่งดุดันยิ่งขึ้น และดีไซน์ภายในใหม่ที่เพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกระดับ และในวันนี้นะคะจะขอพาชมทั้งภายนอกและภายในอย่างละเอียด เพื่อให้ท่านเข้าใจยิ่งขึ้นว่าทำไม Ford Ranger XLS ถึงเป็นกระบะรุ่นยอดนิยม และเหมาะจะเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทางค่ะ Ford Ranger XLS มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกใหม่ ตกแต่งด้วยสีดำรอบคัน ตั้งแต่กระจังหน้า กรอบไฟตัดหมอก กระจกมองข้าง ช่องระบายอากาศด้านข้าง มือจับประตู และกันชนท้ายสีดำค่ะ และยังมาพร้อมกับล้ออลลอยดีไซน์ใหม่นะคะ ที่ตกแต่งด้วยสีดำและสีเทา ทำให้รถโดยรวมดูดุดันยิ่งขึ้น และถ้าพูดถึง Ford Ranger นะคะ ก็ต้องนึกถึงไฟหน้า C-Clamp นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Multi Reflector และไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี ทำให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนด้านท้ายนะคะ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็คือบันไดเหยียบข้างกระบะท้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Ford Ranger นะคะ ในกรณีที่มีการเปิดใช้งานฝาท้ายกระบะ แต่ท่านผู้ใช้งานต้องการจะหยิบของนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเหยียบล้อยางอีกต่อไปค่ะ สามารถปีนขึ้นได้จากตำแหน่งนี้นะคะทำให้การหยิบของเป็นได้อย่างง่ายดายขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ Ford Ranger XLS นะคะ มีการปรับปรุงภายในใหม่นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังดีไซน์ใหม่ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่เรามีการนำเบาะหนังมาใส่ในรุ่น XLS นะคะ ทำให้ภาพรวมเนี่ยดูหรูหราและสะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้เองนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ เราก็มีการปรับสีให้เข้ากับตัวรถภายนอกนะคะ มีการใช้สีดำตกแต่งนะคะ ทำให้โดยภาพรวมแล้วเนี่ยรถมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะและพูดถึง Ranger นะคะ ก็จะไม่พูดถึงสิ่งนี้ไม่ได้ก็คือหน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะสำหรับ Ford Ranger XLS นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายค่ะ สำหรับ Ford Ranger XLS นะคะ มาพร้อมกับตัวเลือกสีภายนอกทั้งหมด สี่ สีนะคะ ได้แก่สีเงิน อลูมิเนียมเมทัลลิกคันนี้นะคะ สีขาว Arctic White สีดำ Absolute Black และสีเทา Meteor Grey ค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับช่วงเปิดตัว Ford กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะคะ มาในราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จากราคาปกติ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคานี้นะคะจะเฉพาะช่วงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ Ford ยังมอบความอุ่นใจในการขับขี่นะคะ ด้วยการรับประกันตัวรถถึง ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ รอช้าไม่ได้แล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม Ford ใกล้บ้านท่าน หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมจองออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ Ford Thailand นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ